นางเอกซุปเปอร์สตาร์อย่างสาวอ้ำพัชราภา มีแฟนคลับอยู่ทุกที่ แม้กระทั่งตอนให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่แบบเนี้ย ก็ยังมีแฟนคลับเข้ามาผิดคิวซะอย่างนั้น ทำเอาสาวอ้ำเหวอไปเลย
เฮ้ยส้มมา ส้มมาส้มมา
แหมก็เจ๊เขาอยากถ่ายรูปกับสาวอ้ำน่ะ แต่แค่ผิดคิวไปหน่อย แต่สุดท้ายเจ๊ก็ได้ถ่ายรูปกับสาวอ้ำสมใจหมาย เฮียดีใจด้วยนะ